กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีลูกหมูสามตัวเป็นพี่น้องกัน
ลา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  น้องน้องน้องเราหายไปไหนเนี่ย
พี่จ๋าหนูอยู่นี่
นี่น้องๆพ่อกับแม่บอกพวกเราว่า พวกเราโตแล้วเราควรไปสร้างบ้านอยู่กันเอง นั้นพวกเราไปกันเลยดีกว่า
ว่าแล้วลูกหมูทั้งสามก็รีบจัดแจงไปสร้างบ้านเป็นของตัวเอง เรามาดูบ้านหลังแรกกันเลยค่ะ
บ้านเราจะสร้างด้วยฟาร์ม
เราสร้างบ้านจากอิฐนี่แหละ ถึงจะนานหน่อยก็แต่ว่าก็แข็งแรงดี
หลังจากที่สร้างบ้านเสร็จก็อยู่ในบ้านของตัวเองอย่างมีความสุข
เฮ้ยวันนี้อากาศดีจัง
ทันใดนั้นเองก็มีหมาป่าหิวโซโผล่ออกมา
หิวจังเลย หิว เอ๊ะนั่นมันลูกหมูนี่นะน่าจะกินซะจริงๆ คนไม่ออกจากบ้านไม่นั้นข้าจะเป่าพังเลยนะ
ข้าไม่ออกหรอก แน่จริงก็เป่าให้ได้สิ
เจ้าคิดว่าข้าไม่มีพลังมากเหรอ
แล้วบ้านที่ทำมาจากฟางก็พัง ลูกหมูตกใจมาก รีบวิ่งหนีไปที่บ้านของ ลูกหมูตัวที่สองซึ่งบ้านทำมาจากไม้
วันนี้อากาศดีจัง
ช่วยด้วยรีบเปิดเร็วๆหมาป่ามา
หมาป่ามาเหรอ โอ๊ะงั้นไม่ต้องกลัว เดี๋ยวเราไปต้มน้ำก่อน
เปิดประตูเดี๋ยวนี้เปิดไม่เปิด ฉันจะเป่าลม ให้บ้านหลังนี้พังเหมือนบ้านสองหลังนั้นเลยนะ ลองเป่าสิหนึ่งสองสาม
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่หมาป่าก็ยังไม่ละความพยายาม
หนึ่งสองสาม ทำไมบ้านหลังนี้มันแข็งแรงจัง ลองอีกทีหนึ่งสองสาม
หมาป่าเริ่มอ่อนแรงจึงคิดวิธีใหม่ขึ้นมา โดยการปีนขึ้นไปที่ปล่องไฟเพื่อที่จะโดดเข้าไปในบ้าน
เอ๊ะ ข้างบนมีกล่องไฟนี่น่ะ
และเมื่อหมาป่าปีนขึ้นไปในปล่องไฟและเข้าไปในบ้าน ก็ต้องเจอกับกระทะที่ต้มน้ำร้อน
อ้ายโอ้ยโอ้ยแสบร้อนจังเลย โอ้
หมาป่าหนีไปด้วยความทุกข์ทรมาน
ย
และลูกหมูสามตัวก็ออกมาจากบ้าน
เย้ เรารอดแล้ว เย้
ทั้งสามจึงอยู่ด้วยกันในบ้านที่สร้างด้วยอิฐอย่างมีความสุข